สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา FC นะผม มาอัปเดตร้านทุเรียนร้านป๋าอ้วนนะครับผมตลาดนัดปตท.หัวตะเข้ลาดกระบังนะครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชม บรรยากาศ หน้าร้านกันเลยครับผมไปกันเลย นู่นคนกินนะครับ ได้ แกเลือกเองเลยนะ เอาลูกเนื้อเยอะๆ เปลือกบาง
แล้วเปลือกบาง
จะถูกใจหรือเปล่า ระวังร่วงนะครับ อ่ะ
แล้วเปลือกบางหน่อย
<laughs> ป๋าอ้วนจะหาไหน ลูกนี้ไหมครับ แม่ เอาไหม เดี๋ยวให้ป๋าอ้วนดูให้อีกทีนึง ว่าจะเนื้อถูกใจหรือเปล่า
แกะกล่องไหมอ่ะ
อ๋อ ลูกค้าเตรียมความพร้อมมาเลย แสดงว่า ตามมาจากในแฟนเพจ
สองลูกนะ
สองลูกนะครับเนี่ย
ซื้อประจำอยู่แล้ว
900จำได้จำได้
<laughs> จำอะไรเรื่องซื้อประจำ
930
900นั่นแหละ
30
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแกะ
<laughs> ไม่
900นั่นแหละ
ไม่ต้องแกะ
ต้องแกะ ให้แกเถอะค่าแกะค่าแกะ
ไม่หมดหรอก
เปิดร้านแล้ว เปิดร้านแล้ว ชิ้นนี้สองลูกนะครับ แม่บอกอยากอุ้ยเฮียปะ ตีลังกาลง
ยังจะกล้า
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปทำกล่อง บอกใส่ไม่หมด
หมดหมด
สองชั้นหมดสองชั้น
หมดหมดครับหมด หมด ว่ากล่องมันยาว กล่องมันใหญ่อยู่ อันนี้ลูกค้าเอาไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอบมาเลย กล่อง
ซื้อทุกปีอยู่แล้ว
<laughs> ขอบคุณ FC มาอุดหนุนทุกปี
ไปในนู้น
นี่อยู่นี่
ใช่ใช่ครับอยู่ในนี้
ไม่ได้หล่นพื้นครับอยู่ในตะกร้า
ไม่ได้หล่นพื้นครับ หล่นในตะกร้าไอ้เปลือก
หล่นมันก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ถึงกับทำไม่ถึงอะไรแต่มันลงพื้นลงตะกร้า
อันนี้เป็นเนื้อแบบสุกพอดีทานนะจะกินแบบนี้หวานๆนะครับ
2 ลูก900
30
900
30
นั่นแหละหยวนแล้วเดี๋ยวมาซื้ออีก เดี๋ยวก็มาซื้อบ่อยๆ
หยวนผมก็เป็นคนหยวนสิ
<laughs>
หยวนผมเป็นคนหยวนไม่ใช่
นั่นแหละ เราต้องมาซื้อบ่อยๆใจเย็นๆ
930
เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆครับร้านป๋าอ้วนนะผม FC สามารถปักหมุดปัก GPS ได้ที่ร้านยากันเองเภสัชได้เลยนะครับ
20 ผมซื้อบุหรี่มั่งธุรกิจ
ไม่ต้อง มีอยู่แล้วเนี่ยขายดีทุกวันเลย เนี่ยยังมีขายไม่ใช่เหรอเดี๋ยวใจเย็นๆเจ๊ใจเย็น
อ๋อ
คนละอัน
อันนี้มันคนละลูก
อันนู้นแม่ได้5 ภูแล้วภูนั้นลูกนั้น
นั้นแม่แพ็คใช่ครับลูกนั้น5 ภูเลยนะครับใช่ใช่ไม่มี
ไม่มีเก็บไม่มีเก็บถ้าเป็นของตัวเองมันให้หมดอ่ะ
ใช่
ถ้าได้น้อยให้แถมให้อีกต่างหาก
อืม
พูดกันตรงๆ ให้เก็บไว้ไม่มีทางเก็บ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
จะเก็บไปทำอะไรกินก็ไม่กิน
อืม
แหม ทำไมขายไม่กินอ่ะอร่อยจะตาย
กินจนเปิดแล้ว กินอยู่แต่กินจน
กินก็กินแบบนิดๆหน่อยๆไม่
เจ้าเขาอร่อยมากเลย
<laughs> กิน
ได้กินแบบ ให้มันเป็นแบบภูแบบเยอะๆแม่ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น
ไม่ได้กินเยอะ
อร่อย มาซื้อทุกปีอยู่แล้ว
อืม
ทุกปีใช่ไม่เถียงอ่ะ
ที่มาเป็นกล่อง
สำหรับ
ปีนี้กี่ครั้งแล้วอันนี้
สองครั้งแล้ว
ครั้งที่สองแล้ว
สองในนี้ครั้งที่สอง
เป็นทุเรียนจะหมดแล้วมาครั้งที่สอง
มาแล้วมันไม่ว่างไงก็เลยไม่ได้ซื้อ
อืมครับช่วงคนเยอะ
หมายความว่าไงคนมันไม่ว่า
คนเยอะแยะเลย
คนเตียนคนเต็ม
คนเต็ม
ไอ้อ๋อไอ้ลูกค้าอยู่นี่นะ
ถ้าใช่ลูกค้าเยอะนะบางทีมาช่วงลูกค้าเยอะ อาจจะรอ มีธุระอะไรประมาณนี้แต่ช่วงหน้าอะไรนะหน้า ระยองจันทร์ระยองเนี่ย ไม่ต้องห่วงเพียบ
นี่เดี๋ยวนี่เขาจะเอามารอบนี้สวยนะ
รถใหม่
เนื้อแข็ง
วันไหน
เสาร์รู้มาถึง
เสาร์นี้เหรอ
มาวัน
ศุกร์
มา ถึงมาพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้
วันอะไรพรุ่งนี้วัน
อังคาร
อังคาร
มาบ่มอีก
พฤหัสศุกร์
สองคืน
มาวันเสาร์อ่ะพอดี
วันเสาร์
เสาร์เหรอโอเคได้เดี๋ยววันเสาร์มาซื้อ
พฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์ศุกร์ก็ได้เสาร์ก็ได้
อืม ต้องบ่มอีก2 คืนนะครับอย่างน้อย
วันเสาร์ศุกร์พอดีอ่ะ
ใช่น่าจะเสาร์พอดีเลย เสาร์น่าจะพอดีเป๊ะมันจะได้มีเยอะตัวเลือกเยอะหน่อย
อืม
ถ้าวันศุกร์มันก็จะตัวเลือกน้อยหน่อย
แต่ต้องมา ก่อนนะ
เอา 930เนาะเดี๋ยวจะแถมให้สวยด้วย
มาก่อน 2 ทุ่มนะ
เออโอเคอ่ะ
ตกลงกัน สวยด้วย
แหม
อย่าแหมสิ
แถมอะไรอ่ะก็ของมันเองนี่แหละ
ของมันไม่ใช่อย่างนี้ บอกเลยว่าไม่ใช่ของมันนะ
มาเลยมาอุดหนุนแกได้ครับ
ไม่มีอะไรจะพูดเยอะ
อย่าเปิดทุกวันนะช่วงนี้ครับจะขายทุกวัน
มีแต่ว่ามาเก็บไว้ไม่มี
ร้านป้าอ้วน
คนนี้
ขายดีครับ
ลูกค้ามาซื้อเขารู้กัน
เดี๋ยวช่วงเย็นๆนี้ลูกค้ามาเยอะนะครับ แบบเป็นแพ็คแบบอันนี้มาเลย
บางคนได้น้อยเกินไปผมก็ไม่ต้องให้ตัวเขาไม่พอกิน
สุดยอดครับ เต็มกล่อง
เพราะนู้นเราสแกนนู่นเลย
มีลูกค้ามาอุดหนุนประจำ
อันนี้จะหิ้วไปหรือจะใส่ถุงโอ้ถุงมา
ใส่ถุงเตรียมถุงมาด้วย <laughs> แน่นอนเห็นไหม
อันนี้สแกน
ถุงใส่ยาวหรือใส่เกาะอย่างนี้เนี่ย
แต่งั้นก็ได้
ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ตีลังกาป่ะนะ
ใช่
เหรอ
นานแล้วเลยเนี่ย
นานแล้ว
อยู่ตรงกลาง
ตรงนู้นอ่ะเออ
หลายปีแล้ว
เออนั่นแหละ
เมื่อก่อนอยู่ตรงนั้นใช่
ซื้อกันประจำเลยตอนนั้นอ่ะ
นี่
เลือกเลยสัมผัสเอา
อยู่ข้างในมัน ร้านมันเล็กปลาเลยออกมาอยู่ข้างนอกพื้นที่มันกว้างกว่า
มันเล็กก็จริง แต่ว่าการขนย้ายมันง่ายกว่า
ราคาเดิมราคาเดิม ฮะ
ตรงนี้มันง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ใช่ใช่
อันนั้น
มา
จอดรถนี่
จอดก็จัดการเลย
จอดแล้วก็ลง
ลงแป๊บเดียว
จะขึ้น ปุ๊บถอยรถมาขึ้นกลับ ง่ายกว่าข้างหลังมันกว้างมันไม่
ใช่
วันนี้ 180ครับ 180
ติดกับใครติดอย่างนั้นเลย
เขียนยากเอ้ย
เวลาวางเปลือกอย่างเงี้ยวางไป
โดนร้านเขา
ชนร้านเขารำคาญ
ทะเลาะกันนี่
เอาแม่งอยู่ข้างนอกนี่แหละ
<laughs> เอออยู่ข้างนอกสบายใจ
สบายใจกว่าเยอะ
คนมาเหมือนเดิม มาเลย
เมื่อกี้มาแล้ว
ร้านป๋าอ้วน
สองยายมาจากหนองจอกมาแล้ว
แมนบ่ครับ
เอาไป5 ลูก
เขาขอบคุณนะผมขอบคุณ FC นะครับ5 ลูก5 ลูก
5 ลูกเอาไปแล้ว
อาทิตย์หน้าขอให้มีนะอาทิตย์หน้า เดี๋ยวจะกลับต่างจังหวัดจะแวะมาเอา
มีสิตอนนี้เขาก็ไปอยู่ชุมพรแล้วตอนนี้
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า ครับ
ใกล้จะถึงแล้วหรอมั้ง แม่บ้านมันขับรถไปคนเดียววันนี้
มาเลยมาหูเก่ง
คนขับมัน ติดธุระเขามาไม่ได้นะจ้างเขา
ครับ เก่งเก่งนะครับ มาเลย อาทิตย์หน้าหยุดยาว ใครจะกลับต่างจังหวัดอ่ะ แวะมาหาป๋าอ้วนได้นะครับ
หน้าอะไรวะวันแม่เหรอ
ใช่ครับวันแม่ครับ
ไม่ใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์จะถึงนี่แหละ
เออใช่ใช่อาทิตย์ที่จะถึงนะครับ
มันตรงกับวันอะไรอ่ะ
วันจันทร์
วันจันทร์
แต่มันหยุดยาวไงจันทร์ใช่
อาทิตย์จันทร์เนี่ยเหรอ 12ตรงกับวันจันทร์ใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับผม
12วันจันทร์ก็เสาร์อาทิตย์เลย
อ่า
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
อังคารหยุด
ไม่ได้เนี่ย
อังคารเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
<laughs> อังคารหยุดเพิ่ม
อาทิตย์เท่าไหร่วะ 400อังคารนี่มันอันนี้นะแม่
450
เมืองไทยแม่งหยุดเยอะนะ
ฮัลโหล
<laughs> มาเลยเข้ามาเลือกได้เลยครับสำหรับวันหยุดที่ใครที่จะ
เออว่าอาม่ากำลังจะไปจะถึงแล้ว
เอาทุเรียนกลับต่างจังหวัดได้นะครับ FC สามารถปักหมุดปัก GPS ได้นะครับผมที่
เออโอเคเดินมานะ
ร้านยากันเองเภสัชได้เลยนะครับมาหาป๋าอ้วนถึงหน้าร้านได้เลยป๋าอ้วนจะมาถึงร้าน
รอรอน้องหน่อยเด็ก เออแค่เนี้ย
ประมาณเที่ยงนะครับ ก็พอดีอ่ะ รับเสร็จก็ยิงยาวกลับต่างจังหวัดได้เลยนะครับ
เดี๋ยว
เยอะ
แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับอู้ลูกนี้ใครสนใจเนี่ย เจ้าลาดำ แบบเป็นแพ็คก็มี เลือกซื้อสำหรับเรากินน้อยนะครับ กินเยอะกินน้อยขอให้บอกครับเนื้อแบบไหน มากลูกค้าจะกินแบบเนื้อแบบสุกพอดีทานแล้วก็กรอบนอกนุ่มใน เลือกได้เลยครับชอบเนื้อแบบไหนครับ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
มี
เปลือกทิ้งทุเรียนลูกนี้ ลืมไป
ทิ้งลงแน่น ตะกร้าเปลือก เอาไปเทเลยเดี๋ยว
อะไรยังลูกเล็กลูกใหญ่กินได้ไหน
บอกมาบอกได้เลยครับแตะดูได้ ไม่ต้องห่วง ตัดสินใจก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เนื้อสุก นะครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผม กับร้านทุเรียนร้านป๋าอ้วนนะครับผม กับตลาดนัดปตท.หัวตะเข้ลาดกระบังนะครับสวัสดีครับผม